ขยี้อนิเมะขอเสนอ มหายุทธหยุดพิภพ ภาคที่ 8 ทวีปเหยาตอนที่ 444 ไอสังหารเริ่มปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าทำให้ราวกับว่าอุณหภูมิเนี่ยลดลงเป็นอย่างมากทำให้ความหวาดกลัวของคนกลุ่มนั้นที่กำลังหัวเราะอยู่เริ่มปรากฏอย่างเด่นชัดขณะรอยยิ้มค่อยๆหายไปตอนแรกพวกเขาคิดว่าในเมื่อนายเหนือหัวของพวกเขาทั้งสองจะเข้าร่วมหมู่ตึกจตุสารอีกฝ่ายน่าจะอ้าแขนรับพวกเขาเอาไว้แต่ฉากที่เห็นนั้นกลับไม่เหมือนอย่างที่คิด ดูเหมือนว่าหมู่ตึกจตุสารนั้นไม่ได้อยากให้คู่พี่น้องโจเข้าร่วมตามที่พวกเขาคิด พี่น้องโจพากันตกใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเขาค่อยๆเงยหน้ามองร่างที่ไม่คุ้นตาทั้งสองนั้นเห็นชัดว่าพวกเขาไม่รู้จักคนที่มาใหม่ พี่ใหญ่ ทว่าขณะความโกรธกำลังปรากฏในใจพวกเขา เสียงของเสี่ยวเหยียนเนี่ยก็ทำให้พวกเขาอึ้ง พวกเขามองร่างคนผู้นี้ด้วยความประหลาดใจในหมู่ตึกจตุสารนอกจากหลินตงที่ไม่ค่อยมีใครเห็นบ่อย ก็ไม่มีใครอื่นที่ผู้บัญชาการเหยียนจะเรียกว่าพี่ใหญ่ได้ ตัวหลินตงกับยิ้ม ฮ่าฮ่าหลินตงในสุดเจ้าก็กลับมาแล้วสามผู้บัญชาการใหญ่เห็นแบบนั้นก็ยิ้มกิ่มขณะสายตาเขาเนี่ยอดจะมองไปยังหลินตงไม่ได้ เวลาผ่านไปเพียง3 เดือน ตอนนี้พวกเขาค้นพบว่าหลินตงต่างไปจากเดิมโดยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ แม้พลังในการต่อสู้ของเขาจะมีมากมายก่อนหน้านั้นแต่การบ่มเพาะขุมพลังของเขาก็อยู่ระดับสื่อเฉียนขั้นกลางเว้นแต่เขาเข้าสู่สภาวะพร้อมรบมิฉะนั้น สามผู้บัญชาการไม่มีทางเนี่ยรู้สึกถึงแรงกดดันจากเขาได้ เพราะไม่ว่าอย่างไรพวกเขาก็เป็นจอมยุทธขุมพลังจวนหลุนที่แท้จริง แม้ว่าตัวหลินตงจะสามารถฝึกทักษะมากมายเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้แต่ช่องว่างระหว่างพวกเขายังมีให้เห็น ทว่าตอนนี้คืนหยวนยิ่งใหญ่และทรงพลังราวกับมหาสมุทรในร่างพวกเขากลับรู้สึกติดขัดเพราะเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ เพียงแค่พวกเขาจ้องมองหลินตงเท่านั้นความรู้สึกนั้นก็ปรากฏออกมามีบางอย่างในร่างหลินตงกำลังส่งสัญญาณกดดันพวกเขา ทั้งสามเองก็แลกเปลี่ยนสายตากันพร้อมกับตกใจ พี่ใหญ่ เซียวเหยียนได้ก้าวออกมา ข้ารู้สถานการณ์แล้ว จอมยุทธขุมพลังจวนหลุนเป็นแนวร่วมที่ดีแต่ถ้าพวกเขาเป็นปัญหาก็จะทำให้สิ่งที่เราใช้ความพยายามสร้างขึ้นมาเสียหายจนหมด จากที่มองพี่น้องโจมั่นใจในตัวเองมากคนแบบนี้อาจแข็งแกร่งแต่ถ้าไม่มีใครกดพวกเขาเอาไว้ จะทำให้เกิดความวุ่นวายในหมู่ตึกจตุสารได้ และเมื่อเวลานั้นสมาพันธ์ขนาดใหญ่ที่พวกเขารวบรวมขึ้นมาด้วยความยากลำบากจะจบลงโดยการล่มสลายภายในพริบตาเดียว ตัวหลินตงเองก็รู้ดีเขาจะไม่โอนอ่อนเมื่อต้องเผชิญหน้ากับพวกยิงพยองมิฉะนั้นจะเป็นช่องโหว่ให้อีกฝ่ายใช้ประโยชน์ได้ ทำให้ยากยิ่งขึ้นในการปราบพวกเขาในอนาคต เซียวเหยียนเองก็เห็นด้วยเขาเข้าใจในประเด็นนี้ดี ทว่าพี่น้องตระกูลโจนั้นทรงพลังมากในหมู่ตึกจตุสารแม้แต่สามผู้บัญชาการยังยากจะเอาชนะถ้าต้องต่อสู้แบบตัวต่อตัว เพราะเหตุนี้การปราบพวกเขานั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าเองก็แล้วกันขณะความรู้สึกที่ยากเกินอย่างถึงปรากฏ ในบรรดาผู้นำทั้งห้าของหมู่ตึกจตุสารพลังของเขาและเซียวเหยียนไม่ได้โดดเด่นมากเหตุผลที่เขาสามารถกำราบจอมยุทธขุมพลังจัวหลุนแบบผู้บัญชาการทั้งสามได้เพราะเขาดำรงตำแหน่งผู้คุมกฎเผ่ามังกรรวมกับพลังต่อสู้ที่มีมากจนเกินไป แม้ว่าตอนนี้ทั้งสามคนนั้นจะแสดงความยำเกรงต่อเขาแต่ก็เป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่พวกเขาจะรู้สึกไม่สบายใจในโลกสัตว์อสูรพลังคือเกียรติยศ ขุมพลังสื่อเฉียนขั้นกลางของตัวเขานั้นยังคงสร้างความสงสัยให้กับพวกเขาอยู่ดี ตัวเขาเองก็รู้เรื่องแบบนี้มานานแล้วแต่เนื่องจากพลังเขายังไม่บรรลุ เขาจึงไม่มีการเคลื่อนไหวแต่วันนี้กลับต่างออกไป ด้วยความก้าวหน้าด้านพลังจิตที่บรรลุไปถึงระดับฟูจงแล้ว แค่ขุมพลังจิตอย่างเดียวเหล่าจอมยุทธขุมพลังจัวหลุนก็ไม่สามารถต้านเขาได้แล้วนี่ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีสุดจะเชือดไก่ให้ลิงดูทั้งภายในและภายนอก ฮ่าฮ่าเจ้าต้องเป็นพี่หลินตงแน่เลย เราได้ยินชื่อเสียงเจ้ามานานแล้วสติของพี่น้องโจเนี่ยกลับคืนมาพร้อมกับประสานมือ สำหรับแขกที่มาเยือนต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ดูแลพวกเจ้าอย่างดีแต่พวกเจ้าควรจะเข้าใจกฎของหมู่ตึกจตุสารไว้ด้วยเป็นเรื่องธรรมดาโจหยีกับพยักหน้า แต่พวกข้าหวังว่าพี่หลินตงจะเข้าใจความลำบากกันบ้างนะ ข้านำผู้ใต้บังคับบัญชาตามมาที่นี่ ถ้าไม่มียศตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปมองพวกเขาอย่างไรและไม่สามารถรับผิดชอบพรรคพวกได้อีกด้วยคนที่ถูกไล่ล่าจากเผ่าก้าวปักษาอมตะยังจะมาพูดเรื่องเสียหน้าอีกทำไม มันดูตลกดีนะเสี่ยวเตี้ยเนี่ยพูดออกมาเจ้าพูดอะไรกันท่าทีพี่น้องตระกูลโจเนี่ยโกรธขึ้นมาทันที หูหนวกกันหรือไงแกไม่ได้ยินที่ท่านปู่คนนี้พูดใช่ไหม พอได้ยินแบบนั้นเสี่ยวเตี้ยวก็เริ่มโมโหขึ้นมาก้าวออกไปเขาปลดปล่อยพลังที่น่ากลัวแกคิดว่ามีสิทธิ์ตะโกนใส่หน้าข้าหรือแค่เผ่าก้าวปักษามาตะยังบีบให้แกต้องหนีหัวซุกหัวสุนอย่าบอกนะว่าเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าอย่างข้าจะต้องสุภาพกับพวกแกด้วย เผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้า สีหน้าพี่น้องตระกูลโจเนี่ยเปลี่ยนไปทันที ขณะที่ความโกรธยังต้องหยุดชะงัก พวกเขาตกใจเมื่อมองไปยังใบหน้าของเสี่ยวเตี้ยว ที่เยาะเย้ยพวกเขาอยู่ตอนนี้ พวกคนทั้งหมดนั้นกำลังมองไปที่พวกเขาคำด่าหยาบคายที่กำลังจะพ่นออกมาจากปากถูกกลืนกลับไป พวกเขาไม่คิดเลยว่าชายหนุ่มคนนี้จะเป็นสมาชิกเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้า ฮ่าฮ่าอย่าถือสาเลย น้องรองก็แบบเนี้ยแหละ เขาเป็นประมุขน้อยของเผ่า นิสัยเขาคุ้มดีคุ้มร้ายน่ะ ตัวหลินตงกับยิ้ม ทว่าคำพูดของเขานั้นไม่ได้ตรงกับอารมณ์ที่เขาแสดงออกมา ทว่าก็ไม่ยากที่พี่น้องตระกูลโจจะเข้าใจความหมาย ประมุขน้อยงั้นหรือ ทางด้านพี่น้องตระกูลโจเนี่ยรู้สึกว่าความบรรลัยกำลังจะเกิดแล้ว พวกเขาทั้งสองตกอยู่ในสภาพน่าสังเวช เพียงแค่ทำผิดต่อผู้อาวุโสของเผ่าก้าวปักษามาตะเล็กน้อย แต่คนที่อยู่เบื้องหน้านั้นกลับเป็นประมุขน้อยของเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้า ตำแหน่งนี้สูงกว่าพวกผู้อาวุโสไม่รู้เท่าไหร่ ถ้าพวกเขาทำอะไรอีกแล้วก็คงไม่มีที่ให้อยู่ในทวีปเหยาแน่นอน หมู่ตึกจตุสารมีความสัมพันธ์กับเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าด้วยหรือนี่ โจหยีเนี่ยถึงกับตกใจ ความหยิ่งที่บนใบหน้านั้นหายไปจนหมด ผู้ใต้บังคับบัญชาที่เบื้องหลังเองก็ตัวสั่น คนโง่ยังเห็นได้ชัดว่าสถานการณ์นี้ไปกันใหญ่แล้ว พอมีการสนับสนุนจากเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้า หมู่ตึกจตุสารนั้นก็ไม่จำเป็นที่ต้องพึ่งพาพละกำลังของพวกเขาสองคน พี่โจหยี พวกข้าเข้าใจดีว่าเจ้าทำผิดบางอย่างกับเผ่าก้าวปักษามาตะ ตอนนี้อีกฝ่ายนั้นประกาศออกมาแล้วว่าจะกำจัดพวกเจ้า แต่ตราบใดที่เจ้าเข้าร่วมกับหมู่ตึกจตุสาร เผ่าก้าวปักษามาตะจะไม่กล้าลงมือทำอะไร มิหนำซ้ำหลินตงยังมีตำแหน่งผู้คุมกฎของเผ่ามังกร ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากประมุขเผ่า เบื้องหลังของหมู่ตึกจตุสารมีเผ่าจักรพรรดิสองเผ่าหนุนหลังอยู่ แล้วพวกนกนั่นจะกล้าทำอะไรเจ้าล่ะ เทียนหลงเนี่ยอธิบายขึ้น เผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้า เผ่ามังกร พี่น้องตระกูลโจเนี่ยมองหน้ากัน พร้อมกับปากเริ่มแห้ง2 ใน 4เผ่าที่แข็งแกร่งสุดในโลกสัตว์อสูรสนับสนุนหมู่ตึกจตุสาร ไม่น่าแปลกว่าทำไมเผ่าก้าวปักษามาตะไม่กล้าลุกลาน เมื่อเขตภูเขาหมังพ่ายแพ้ในศึกเวหะ หลังจากการโจมตีเขตโซ่จาน ข้ารู้เจ้ามีความแค้นส่วนตัวกับผู้อาวุโสคนหนึ่งของเผ่าก้าวปักษามาตะ ข้าไม่สามารถรับประกันอะไรได้ แต่ข้าบอกได้ว่าหมู่ตึกจตุสารเป็นตัวเลือกไม่กี่แห่งของเจ้าที่จะหาโอกาสในการแก้แค้นและหลีกเลี่ยงการถูกตามล่าจากเผ่าก้าวปักษามาตะ ตัวหลินตงนั้นเริ่มยิ้มและมองสองพี่น้องตระกูลโจที่ตอนนี้เกิดอาการลังเล แน่นอน ถ้าเกิดว่าพวกเจ้าไม่รู้สึกแค้นศัตรูที่มาทำลายสิ่งที่พวกเจ้าสร้างด้วยความยากลำบาก และไล่เจ้าออกจากบ้านราวกับเจ้าเป็นหมาจรจัด ก็ลืมสิ่งที่ข้าพูดไปซะ ท่าทีพี่น้องตระกูลโจเนี่ยเปลี่ยนไปพอได้ยินแบบนั้น ความเกลียดชังเริ่มปรากฏพวกเขาเป็นจอมยุทธที่มีชื่อเสียงในเขตซีซ่าแม้กระทั่งในเวลานั้นชื่อเสียงที่พวกเขาสะสมอย่างยากลำบากก็ย่อยยับป่นปี้ การหลบหนีและขอความคุ้มครองจากคนอื่นเป็นสิ่งที่พวกเขารับไม่ได้ ความแค้นขนาดนี้พวกเขาไม่สามารถลืมมันไปได้ข้าจะลืมได้ยังไงพี่น้องของเราจะจัดการผีเฒ่านั้นให้เละเป็นเนื้อสับในชาตินี้แน่หลินตงข้าเข้าใจความหมายในคำพูดนั้นดีก่อนหน้าเราจองหองกระมูตึกจตุสารไปบ้าง หวังว่าพี่หลินตงนั้นจะให้อภัยพวกเราโจหยีนั้นประสานมือและพูดขึ้น ตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่า ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสวามิภักดิ์ต่อหมู่ตึกจตุสารถ้าต้องการแก้แค้น หมู่ตึกจตุสารมีกฎระเบียบที่เข้มงวดถ้าต้องการเข้าร่วมเป็นสมาชิกเจ้าก็ควรจะคาดเดาผลลัพธ์ในอนาคตของการไม่ปฏิบัติตามกฎได้ หลินตงนั้นมองทั้งสองคน สองพี่น้องเองแลกเปลี่ยนสายตากันสุดท้ายก็ตกลงกันได้ ตอนนี้อยากได้ตำแหน่งผู้นำอีกหรือเปล่า ตัวหลินตงถามขึ้นพี่หลินตงปล่อยมุกหรือแค่พวกเจ้ายอมรับพวกข้าเข้าร่วมพวกข้าก็ดีใจมากแล้ว ไม่กล้าจะขออะไรแบบนี้อีกแล้ว โจหยีเองหัวเราะแม้เขาจะต้องซ่อนความไม่พอใจเอาไว้แต่กลุ่มของเขาไม่มีสิทธิ์แสดงฤทธิเดชอะไรตอนนี้หมู่ตึกจตุสารอยู่ได้โดยไม่มีพวกเขาแต่พวกเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคนคุ้มครองถ้าอยากแก้แค้นก็ต้องอดทนข้าจะให้โอกาสกับพวกเจ้าทั้งสองคนถ้าพวกเจ้าอยากได้ตำแหน่งใหญ่ในหมู่ตึกจตุสารโอกาสนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกเจ้าเองทั้งนั้นว่าจะเอาไปได้หรือเปล่า โอกาสอะไรกันพี่น้องตระกูลโจเนี่ยถามขึ้น ตัวดินตงกับยื่นมือออกไปและกระดิกนิ้ว ภายใต้ความตกใจของคนทั้งหมด โจมตีพร้อมกันและทำให้ข้าแพ้ พอคำพูดนี้ดังออกมาทั่วสถานที่ตกอยู่ในความโกลาหลทันที บนลานซ้อมรบนั้น พอคำพูดหลินตงพูดจบความโกลาหลก็ปรากฏที่จริงแล้วสามผู้บัญชาการเองก็ตกใจเมื่อได้ยินแบบนั้นเห็นชัดว่าพี่น้องตระกูลโจทรงพลังมากต่อให้จะเป็นการปะทะแบบตัวต่อตัว แม้ว่าตัวหลินตงนั้นจะมีพลังเทียบเท่ากับจอมยุทธขุมพลังจวนหลุนแต่ไม่ง่ายเลยถ้าเขาจะสู้กับจอมยุทธระดับนี้พร้อมกันสองคน เพราะไม่ว่าอย่างไรณปัจจุบันตัวหลินตงก็มีขุมพลังระดับสื่อเฉียนขั้นกลาง เสี่ยวเหยียนเองก็ตกใจทว่าทำเพียงแค่มองไปที่พี่ใหญ่แต่ไม่ได้โต้แย้ง แม้ว่าจะมีข้อสงสัยมากมายอยู่ในใจของเขา แต่เขาเองก็มีความเชื่อมั่นในตัวพี่ใหญ่คนนี้ พี่หลินตงหมายความว่าอะไร เจ้าต้องการจะสู้กับเราพี่น้องพร้อมกันใช่ไหม ตอนนี้โจหยีเนี่ยมีสีหน้าเปลี่ยนไปเขารู้ดีว่าตัวหลินตงมีพลังในการต่อสู้ที่มากมายอันที่จริงอีกฝ่ายสามารถต่อกรกับจอมยุทธขุมพลังจวนหลุนได้ แม้ว่าจะมีขุมพลังสื่อเฉียนขั้นกลางระยะปลายสุด แม้แต่โจหยียังไม่มั่นใจว่าจะเอาชนะหลินตงได้ในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว แต่ทว่าถ้าเป็นแบบ2 รุม 1ตัวหลินตงไม่มีทางโอหังได้แน่หลินตงกลับพูดว่าทำไมหรือไม่อยากได้ประโยชน์จากเรื่องนี้หรือตัวหลินตงรู้ดีว่าสองพี่น้องตระกูลโจนั้นมีความเย่อหยิ่งและมีความภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ยอย่างมากต่อให้เกิดสถานการณ์บีบบังคับขนาดไหนก็ตามจนขนาดที่ว่าพวกเขาเองมีทางเลือกอยู่น้อยมากแต่พวกเขานั้นเลือกจะเข้าร่วมหมู่ตึกจตุสารหลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับพวกเขาจะปิดบังอะไรไว้ ดังนั้นวิธีเดียวที่จะปราบพวกเขาได้คือเอาชนะพวกเขาแบบหมดจดจนไม่เกิดความคิดก่อกบฏขึ้นภายในอนาคตนอกจากนั้นยังเป็นวิธีหนึ่งในการป้องกันและปราบปรามอันที่จริงไม่ได้จำกัดเฉพาะกลุ่มพี่น้องตระกูลโจ แต่รวมไปถึงจอมยุทธชั้นสูงมากมายที่เข้ามาสวามิภักดิ์ต่อหมู่ตึกจตุสาร ฮ่าฮ่าในเมื่อพี่หลินตงต้องการเติมเต็มความปรารถนาในใจให้มีหรือที่เราพี่น้องจะกล้าปฏิเสธ ตัวโจหยีเองก็หัวเราะขนาดดวงตาอัดแน่นด้วยความลื่นลมพวกเขาคิดไปว่าตัวหลินตงคิดจะยกตำแหน่งผู้นำให้พวกเขา ในเมื่อได้ยินคำตอบแบบนั้นตัวหลินตงกลับยิ้มแต่เป็นรอยยิ้มที่อธิบายไม่ถูก โจหลีเจ้าป่ามือก่อนเลย ทว่าโจหยีเนี่ยและโจหลีนั้นไม่ได้โจมตีพร้อมกันเพราะพวกเขายังต้องพึ่งพาหลินตงในอนาคตพวกเขาจึงไม่อยากให้อีกฝ่ายขายหน้ามากนักโจหยีเองก็หันไปบอกโจหลี ได้โจหลีกับพยักหน้าจากนั้นพูดว่า พี่หลินตงขออภัยด้วยคลื่นหยวนขนาดใหญ่ปรากฏออกมาจากร่างของโจหลีหลังจากที่เขาพูดจบไปแล้วคลื่นเซิงและคลื่นสื่อถูกประสานเข้าไปในคลื่นหยวน รวมกันเป็นพลังที่ไร้ขอบเขตจริงๆแรงกดดันที่น่ากลัวนั้นแผ่กระจายออกไปปกคลุมลานซ้อมรบไปทั่วทำเอาจอมยุทธชั้นนำของหมู่ตึกจตุสารมีสีหน้าเปลี่ยนไปแม้ว่าพี่น้องตระกูลโจจะหยิ่งแต่ทรงพลัง ไม่แปลกใจเลยที่พวกเขานั้นจะเคยปกครองเขตซีซ่าทั้งหมดมาก่อนข้าได้ยินมาว่าเจ้าสามารถต่อกรกับจอมยุทธขุมพลังจวนหลุนได้แม้ว่าจะมีขุมพลังสื่อเฉียนเท่านั้นวันนี้ข้าขอเห็นเป็นบุญตาหน่อยสิว่าจะแน่ขนาดไหนกัน โจหลีกับหัวล็อกก่อนขึ้นหยวนจะปะทะออกมาเขาก็ทืบเท้าทีหนึ่งทุกคนเห็นเพียงแค่แสงสายหนึ่งปรากฏต่อหน้าหลินตงทันทีพร้อมกับพลังจากฝ่ามือที่ป่าเถื่อนนั้นซัดออกไป อากาศที่เบื้องหน้าโจหลีนั้นดูเหมือนจะทลายลงฝ่ามือขนาดใหญ่ที่อัดแน่นไปด้วยคลื่นเซิ่งสื่อก็ก่อตัวขึ้นก่อนจะพุ่งเข้าหาหลินตง ม่านตานั้นสะท้อนภาพฝ่ามือ แต่ทว่ามือของเขานั้นกลับปล่อยลงไม่ได้ตั้งกระบวนท่าใดๆทำเอาคนรอบข้างหนึ่งงงเป็นไก่ตาแตกฝ่ามือขนาดใหญ่นั้นมาถึงในพริบตาทว่าการโจมตีนี้กลับหยุดลงเมื่ออยู่ห่างจากหลินตงไปประมาณ10 จังเบื้องหน้าสายตาตกใจนับไม่ถ้วนนั้นกลุ่มพลังงานก็ระเบิดนี่โจหลีเนี่ยตกใจมากหลังจากนั้นเขาก็รู้สึกว่าเขาเองเนี่ยถูกตัดขาดจากพลังที่อยู่ในฝ่ามือนั้นก่อนฝ่ามือจะทำลายตนเองตัวหลินตงก็ไม่มีท่าทีตื่นเต้นขณะมองความตกใจนั้นร่างเขาค่อยๆลอยขึ้นแสงสีเงินเปล่งประกายจากด้านหลังราวกระดวงอาทิตย์ นี่คือการควบแน่นของคลื่นจิต ที่นี่ต้องบอกว่ามีคนสายตาดีมากมายเช่น3ผู้บัญชาการปีศาจ พวกเขาเห็นดวงอาทิตย์สีเงินนั้นที่ด้านหลังหลินตงและตรวจพบว่าคลื่นพลังที่ยิ่งใหญ่ซึ่งทำให้ความกลัวของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงนั่นขุมพลังจิตของหลินตงบรรลุระดับฟูจงไปแล้วท่ามกลางความแตกตื่นสามผู้บัญชาการเองก็อุทานออกมาพวกเขาหันหน้าไปมองหน้ากันและกันพร้อมความตกใจที่ไม่สามารถปกปิดได้ จอมเวทระดับฟูจงเป็นระดับที่เรียกว่ามีความลึกซึ้งมากของขุมพลังจิตเมื่อก้าวไปถึงจุดนั้นคลื่นจิตของผู้ฝึกจะเริ่มแสดงพลังที่น่ากลัวอันที่จริงขนาดจอมยุทธขุมพลังจวนหลุนธรรมดาก็ไม่อาจต่อต้านได้เว้นแต่จะสัมผัสเข้าไปในระดับรุนหุ้ยถึงจะพอสูสีได้เมื่อก่อนแม้พวกเขาจะรู้ดีว่าหลินตงประสบความสำเร็จสูงในการบ่มเพาะขุมพลังจิตแต่ยังไม่ถึงระดับฟูจงแต่ตอนนี้เขากลับสามารถผ่านไปถึงระดับในตำนานในเวลาเพียง3 เดือน พวกเจ้าควรต่อสู้ด้วยกันมิฉะนั้นก็เหมือนกับโยนโอกาสนี้ทิ้งไป ในจังหวะที่ลอยตัวอยู่นั้น หลินตงก็พูดกับพี่น้องตระกูลโจ ที่แท้คลื่นจิตของพี่หลินตงก็ทรงพลังมากเช่นนี้ข้าเองที่ยโสเกินไปท่าทีโจหยีนั้นเปลี่ยนไปเขารู้ดีถึงความน่ากลัวของจอมเวทระดับฟูจงแม้ขุมพลังระดับจวนหลุนกับขุมพลังจิตระดับฟูจงจะเทียบเคียงกันได้แต่ถ้าสู้กันจริงฟูจงแข็งแกร่งมากกว่า ร่วมมือกันโจมตีเถิดโจหยีหันไปมองโจหลีและพูด รัศมีพลังที่ทรงพลังนั้นถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มพิกัดจากพวกเขาทั้งคู่คลื่นหยวนที่แทรกซึมมานั้นน่ากลัวมากไม่นานพวกเขาทั้งสองก็วาดกระบวนท่า ฝ่ามือทั้งคู่เคลื่อนไหวตามตาประทับเดียวกัน เมื่อกระบวนท่าในฝ่ามือทั้งสองเปลี่ยนไปคลื่นหยวนทรงพลังก็รวมตัวกันเหนือหัวพวกเขา จากนั้นเริ่มก่อร่างกลายเป็นแผ่นรูปทรงกลมแบ่งแยกเป็นสีดำและขาว ขณะเดียวกันมีคลื่นที่น่ากลัวกระจายออกมา และซ้อนทับบนแผ่นแสงนั้นแผ่นยันกักเกิดขังตายทันใดนั้นเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากนั้นแผ่นยันสีขาวดำก็เริ่มหมุนทำให้เกิดรอยแตกขึ้นพี่หลินตงนี่เป็นทักษะการป้องกันตัวที่แข็งแกร่งสุดของพวกเราพี่น้องถ้าเจ้าสามารถทำลายได้นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพวกเราทั้งสองจะฟังคำสั่งเจ้าอย่างไม่อิดออดเมื่อไรที่เราคิดคดทรยศให้ฟ้าดินลงโทษได้เลย พี่น้องตระกูลโจนั้นยืนด้วยความภาคภูมิใจใต้แผ่นยันขาวดำ ตัวหลินตงก็ยิ้มเมื่อได้ยินแบบนั้น ดวงตาก็ค่อยๆปิด ทุกคนสัมผัสได้ว่าทั่วทั้งสถานที่นั้นเริ่มสลัวลง คลื่นสีเงินเรืองรองนั้นราวกับคลื่นสึนามิขณะพุ่งออกมาจากภายในร่างของหลินตง เบื้องหน้าสายตาทุกคนพลังงานเริ่มก่อตัวกลายเป็นร่างยักษ์เบื้องหน้าหลินตงนั้น ร่างยักษ์สีเงินขาวยืนตั้งงานเมื่อฝ่ามือยักษ์นั้นพลิกแรงที่สามารถทำลายล้างโลกได้ก็ปรากฏ จู่ๆก็มีพายุเฮอริเคนพร้อมกับเสียงคำรามจากนั้นก็เริ่มหมุนใน10ลมหายใจกลายเป็นพายุทอร์นาโดขณะเดียวกันภายใต้พายุเต็มไปด้วยแรงฉีกขาดที่น่ากลัวดวงตาของหลินตงเนี่ยยังคงปิดสนิทขณะยืนอยู่เบื้องหน้านั้นจังหวะนั้นร่างยักษ์ก็เอื้อมมือไปข้างหน้าคว้าพายุเอาไว้ คลื่นจิตสีเงินขาวก็พุ่งเข้ามา ก่อนที่จะมีแสงสีเงินขาวนั้นพุ่งยิงออกมาจากภายในทำให้พายุเนี่ยสั่นไหว ก่อตัวเป็นดาบใหญ่ที่สร้างมาจากพายุทอร์นาโด และเมื่อเราผู้ชมเห็นแบบนี้ก็อาปากจนขากรรไกรแทบหลุด แม้จอมยุทธขุมพลังโจหลุนจะสามารถสร้างดาบขนาดใหญ่ได้จากการใช้คลื่นหยวน แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะคว้าพายุทอร์นาโดนั้น แล้วแปลงให้กลายเป็นดาบ เมื่อบรรลุระดับนี้ก็จะเกิดความแตกต่างราวกับกลางวันและกลางคืน เลยทีเดียวก็ว่าได้ สีหน้าของพี่น้องตระกูลโจตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปมากไม่น่าแปลกใจที่พวกเขาจะบอกว่าขุมพลังจิตที่แสดงออกมาของจอมยุทธหลังจากก้าวเข้าสู่ระดับฟูจงก้าวล้ำเกินกว่าพลังจอมยุทธขุมพลังหยวนที่เข้าสู่การบ่มเพาะพลังในระดับที่ใกล้เคียงกัน ขณะสีหน้าพวกเขาเปลี่ยนไปแผ่นยันสีขาวดำก็เริ่มหมุนเห็นชัดว่าพวกเขาใช้คลื่นหยวนทั้งหมด นั่นเพราะพวกเขาไม่กล้าประมาทหลินตงอีกต่อไป ดาบพายุในมือนั้นถูกร่างยักษ์หมุนลมพายุที่น่ากลัวก็ตามติดมาขณะกวาดตัวอันที่จริงพายุนี้ทำเอาภูเขาถึงกับสั่น ดาบเทวลิขิตเสียงบางอย่างก็สะท้อนขึ้นมาจากนั้นร่างยักษ์ก็เหวี่ยงดาบพายุ บนปลายดาบพายุที่ป่าเถื่อนและโหดร้ายมองเห็นสัญลักษณ์เลือนลางในสุดสายฟ้าที่หาที่ใดเปรียบไม่ได้ก็พุ่งเข้าไป ยังปลายดาบที่บังเกิดสัญลักษณ์โบราณ ลมและสายฟ้าฉีกผ่านทั่วท้องฟ้า เหมือนกับสายฟ้าฟาดลงบนสวรรค์ พายุก็เริ่มปรากฏตัวราวกับมังกรวายุโบราณ ในที่สุดก็ปะทะอย่างไร้ปราณีบนยันนั้น คลื่นโจมตีที่อธิบายไม่ได้ปะทุออกมาก่อนลานซ้อมจะพังยับเยินอันที่จริง จอมยุทธมากฝีมือหลายคนที่ถูกกระแทกจากคลื่นพลังนี้จะกากเลือดออกมา แต่ละคนรีบถอยกันเจ้าละวันทว่าถึงจะถอยหลังไปแบบหมดท่า สายตาของพวกเขายังคงจับจ้องไปที่ แหล่งที่มาของคลื่นโจมตีนั้นณตรงนั้นดาบพายุโชติช่วงกำลังฟาดฟันใส่แผ่นยัน แสงเปล่งประกายเพิ่มขึ้นดวงตาของจอมยุทธหลายคนก็เริ่มเปลี่ยนไป นั่นเพราะพวกเขาเห็นรอยแตกจำนวนมากปรากฏบนแผ่นยันกักเกิดขังตาที่สร้างขึ้นจากการรวมพลังคลื่นหยวนของพี่น้องโจ เป็นไปได้ยังไงกัน พี่น้องตระกูลโจตกใจมากเมื่อเห็นรอยแตกนั้น ขณะดวงตาอัดแน่นไปด้วยความไม่อยากเชื่อ พวกเขาเนี่ยไม่สามารถสกัดการโจมตีของกระบวนท่าเดียวกัน จากหลินตง แม้ว่าจะรวมพลังกันแล้วก็ตาม นี่เป็นเรื่องที่ยากจะก้ำกลืนฝืนทนได้ ความจริงคือสิ่งที่โหดร้าย รอยแตกที่อยู่เหนือพวกเขาหนาแน่นขึ้น ก่อนแผ่นยันจะแหลกสลายและระเบิดออกมา พลังงานพายุถล่มเบื้องหน้า ก่อนที่ดาบพายุยังคงปกคลุมไปด้วยประกายสายฟ้า จะบดขยี้แผ่นยันกักเกิดขังตาย จากนั้นทั่วบริเวณเงียบกริบ เนื่องจากดาบหยุดลงเหนือศีรษะพี่น้องตระกูลโจพอดี ทำให้ร่างพวกเขานั้นปรากฏเพียงแค่รอยเลือด ตัวหลินตงที่ลอยตัวอยู่นั้นก็เปิดเปลือกตาขึ้น มองไปยังพี่น้องตระกูลโจด้วยความตกตะลึง ก่อนที่เสียงบางอย่างจะดังไปทั่ว พวกเจ้าแพ้แล้ว โอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ